สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปาย สวัสดี เอฟ ซี น้องคำหล้า เอฟ ซี ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง ทุกทุกท่านเด้อครับผม มาพบมาพ้อกันนะครับผมสำหรับอ่าภาคบ่ายนะครับผมอีกคลิปหนึ่งกันแล้วกันเนาะ อ่าหลังจากที่มื้อวานนี้นะครับ น้องหล้าก็เดินทางกลับมาฮอดบ้านนะครับสะขึ้นเหนือเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าไปพักผ่อนนะครับผมอ่าพักร่างกายนะครับพักจิตใจอยู่อ่าพู้นครับผมท่าแขกนะฮะอ่าบ้านของน้องสายฝนเนาะกลับมารอบนี้โอเค พี่น้องคิดคือผมบ่ครับ คิดหยังวะติ คิดว่าน้องคำหล้า สดใส มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ วิเคราะห์จากไลฟ์สดมื้อวานนะยามค่ำๆที่น้องเพิ่นไลฟ์สดนะครับเนาะอ่ะ มีรอยยิ้มครับ นะฮะมีเสียงหัวเราะเนาะ เอาง่ายๆก็คือเป็ดน้อยของพ่อแม่ของพ่อแม่พี่น้อง น้องคำหล้าคนเก่าของผม กลับมาแล้วครับพี่น้องครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับ นี่แหม จังว่าเป็ดน้อย นี่แหมจังว่าคำหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่ นี่แหมครับ จังเอิ้นว่า นักสู้ของแท้นะมันต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้นะครับอ่า สภาพร่างกายสภาพจิตใจต่างๆ ของน้องก็คือสิ ดีขึ้นนะครับกว่าเก่าหลายแล้วล่ะเนาะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับไปเรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับรวมถึงผมนำก็สินั่งเป็นกำลังใจให้น้องนะครับแบบนี้ตลอดไปนั่นล่ะ ถ้าแต่ให้น้องนะฮะ อ่า เข้าห้องอัดครับผมเฮาก็สิได้เชียร์กันม่วนๆสำหรับซิงเกิลนี้ที่อ่าเป็นเพลงมหาชนนะครับที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ซอยกันผลักดันนะครับซอยกันสร้างขึ้นมาเพลงชื่อเพลงว่ากอดใจ ให้หล้าแน่ ชื่อเพลงว่ากอดใจให้หล้าแน่นะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ ได้ติดตามไลฟ์เนาะว่ามื้อวานก็คือสิรู้สึกบ่ต่างกันกับผม มีความรู้สึกเฮาก็ยิ้มไปนำมีความรู้สึกว่าโอเค ตอนนี้น้องเริ่มฟื้นขึ้นมาแน่แล้ว นะครับเนาะท่าคองครับท่าคอง รอคอยซิงเกิลกอดใจให้หล้าแน่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เฮาก็ถ้าเป็นกำลังอกกำลังใจให้น้องต่อไปเติมพลังบวกให้กันและกัน แล้วก็ช่วงประมาณ อ่าเที่ยงกว่าๆที่ผ่านมา น้องหล้าก็ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับผม ถามว่าไลฟ์สดไลฟ์นี้เป็นจั่งใดนะฮะเป็นบรรยากาศอยู่งานขึ้นบ้านใหม่เนาะครับเนาะซึ่งน้องคำหล้าเพิ่นไลฟ์ตอนตอนไฟดับ งานนี้ก็ <coughs> เป็นงานที่จัดอยู่ในหมู่บ้านน้องคำหล้านั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็จ้างนะครับอ่านักดนตรีนะครับเนาะแล้วก็มีนักร้อง ซึ่งนักร้องก็สิเป็นไผไปบ่ได้นอกจากน้องหล้านะครับเนาะไปร้องเพลงอยู่อ่า งานขึ้นบ้านใหม่นะฮะของญาติๆกันนั่นแหละครับผมอยู่อ่าบ้านสะขึ้นเหนือคือกัน นะครับเนาะ ก็มีอ่าการทักทายกับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ตามปกตินะฮะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะสดใสคือเก่าพี่น้องครับคักๆเออจั่งซี้แหมจั่งจั่งว่าคำหล้าคนเก่ามาแล้วเนาะอ่า พอได้เบิ่ง ถ้าเราเป็น เอฟ ซี นะครับเราก็ได้ยิ้มไปนำครับ เอื้อยๆอ้ายๆที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะครับอ่าคลิปที่ผมโพสต์ไปช่วงสายๆเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบ เพิ่นเบิ่งไปเพิ่นก็ยิ้มไปมีความสุขไปนำน้องเพิ่นว่าอ่านี่แหละครับจั่งอ่าอยากบอกว่าน้องคำหล้าคนเก่ากลับมาแล้วอ่าและน้องคำหล้าก็เปรยๆไว้ครับเปรยๆไว้ว่าวันที่สิบเก้าเนี่ย วันที่สิบเก้าน้องก็มีงานเดะครับน้องก็มีงานครับผมเป็นประมาณว่าไปนำวงครับไปนำวงดนตรีนี่ล่ะแต่ผมก็บ่รู้ว่าวันที่สิบเก้านี่น้องมีงานอยู่ทางใดเนาะแต่เพิ่นเว้าในคลิปล่าสุดนี่ล่ะบ่แม่นคลิปเป็นไลฟ์สดเนาะว่าวันที่สิบเก้ามีงานว่าซั้นอะ งานน้อยงานใหญ่ก็สู้ๆเอาเด้อน้องหล้าสู้ๆเอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับผม แฮ่งเร็วๆนี้สิมีซิงเกิลของเจ้าของนำเนาะอา คักๆๆสิได้ร้องอ่าสิได้ร้องเพลงเจ้าของบัดยามออกงานนั่นล่ะนะตั้งใจเฮ็ดเอาตั้งใจฝึกซ้อมน้องหล้าก็บอกอยู่ครับว่ามื้อคืนเนี่ย คลิปไลฟ์ล่าสุดของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อคืนหลังจากที่เพิ่นลงไลฟ์แล้ว เพิ่นก็ซ้อมเดะครับอยู่เรือนเพิ่นน่ะเพิ่นซ้อมจนฮอดดึกฮอดดื่นเพื่อที่สิให้ เพลงกอดใจให้หล้าแหน่ ออกมาดีที่สุด นะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับน้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่เด้อพี่น้อง นะครับถ้าเป็นไปได้สำหรับอ่าเอื้อยๆอ้ายๆคลิปนี้ที่เขาที่เขามา ซอยเม้นให้เป็นพลังบวกซอยเม้นส่งกำลังใจให้กับน้องหล้าลำละครให้ผมแหน่ ผมเชื่อว่าน้องคำหล้ามาจอบเบิ่งคลิปช่องผมบ่อยๆคลิปช่องผมตลอดให้น้องคำหล้าได้มาเปิดอ่านแล้วเพิ่นก็สิได้รู้พลังบวกเพิ่นก็สิได้รู้ถึง ความรู้สึกนะครับของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะที่ส่งให้ผ่านคอมเมนต์นั่นเองนะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ส่งกำลังใจให้กับน้องคำหล้าหลายๆครับ หล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่คนเดิมกลับมาแล้วเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนท้ายคลิป ผมเก็บเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับจากงานมื้อนี้นะครับเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ที่น้องหล้าลำละครเพิ่นได้ไปเป็นนักร้องรับเชิญไปนำวงดนตรีเพิ่นนะครับเนาะเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะครับรับชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผมและก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ข้ามโฆษณานะฮะอันนี้ขอบคุณจากใจเลยครับผมขอบคุณหลายๆนะครับต้อนรับทักทายนะครับพี่น้องนะครับจากอ่า ทุกๆทวีปทั่วโลกเนาะครับว่าซั่นซะพี่น้องครับผมเพราะว่า เอฟ ซี น้องคำหล้ามีหลายทั้งไทยนะทั้งสปปลาวและกระทั่งต่างประเทศครับหลายประเทศแฮงอเมริกานะออสเตรเลียอังกฤษฝรั่งเศสแคนาดานะครับแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับเนาะนะนั่นแหละครับผมเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองน้ำนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่า subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองด้วยนะครับเนาะพบพอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ตอนนี้มางานนะคะ บ้าน เอ่อ ขึ้นเรือนใหม่บ้านพี่ชาย อันน้องชายของพี่ต้นนะคะ บ่าวต้น Channel นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศ ฟังเพลงสดๆพี่น้อง บรรยากาศมีหนองสระนำนะ โอ้เย็นสบาย สวัสดีค่ะ พี่ดัก สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่สุขุสุคน มันคือบ่ขึ้นนะ เอาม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 าเข้ามาผู้ใดสิฟังผลงานเพลงใดก็ได้เด้อค่ะ ตอนนี้ไฟดับค่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้ร้องเลย <laughs> ยังบ่ทันได้ร้องเลย <laughs> พี่น้อง โดยโดยว่าพ่อว่า เอ่อเป็นน้อยน่ารักเสมอขอบคุณค่ะ กอดใจให้หล้าแหน่ค่ะ เขาเจ้าเครียดเขาเจ้ากลับแล้วนะบ่บ่ทันได้ร้องเลยพี่น้อง เพราะว่าไฟดับก่อน ไฟดับแล้ว <laughs> เอฟ ซี อยากอยู่เอขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแล้วเรื่องนี้หล้าก็สิไปเอ่อเมืองนะคะ เมืองเอ่ออาจสะพังทองนะคะ ไปเรื่องเอกสารแล้วก็เข้าไปเมืองแขวงสะหวันนะเขตนะคะ มื้อนี้หมดมื้อพี่น้อง <coughs> กอดใจให้หล้าแหน่ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิชิต Channel นะคะ อารมณ์ดีแท้เนาะลูกสาว หนูยังบ่ทันได้ร้องเลยนี่ อาจารย์นักดนตรีว่า สกัดดาวรุ่งยังบ่ทันได้ร้องแล้ว <laughs> พี่น้องป๊าดพี่หนึ่งว่า เคยเล่าหลายคักว่าซั่นมามาพี่ <laughs> มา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 ตูดน้ำลาแม่พี่ วันที่สิบเก้าก็มีงานเด้อค่ะ งานงานอยู่บ้านอันอยู่สะหวันนะเขตนะคะ งานเอ่อฮ้องเพลงนะคะ งานกินดองนะคะ เอ่อ <laughs> ศิลปินในดวงใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะแม่สุแม่สุพุ่นแล้วถ่ายคลิปอยู่พุ่นค่ะ
อาเซินเด้อสนองมาพรแล้ววงน้ำกันได้เด้อสุขตัวสุขตันเท่ากันละกันเด้อ เมฆลอยกระจายสายลมพัดเบา งามแท้เมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตา พงสลีสำเนืองงามเหลือสุดพันละนา อุดมใจบอกแก้วน้ำทาสองสาวประสานมีสุขทั้งปวง มีแคว้นแดนใดหาใส่เทียบมัน น้ำของน้ำทานประสานก็ใจเมืองหลวง ใส่ยา บุรี ทินนี้ยังฟังในสวน ใจสมบูรณ์เสียงหัว งามตาแสนห่วงคืนนาย ลาตีเซอร์สารเวียงจันทน์นครหลวง ใจลายล้านดวงขอน้อมนมัสการ ไว้คำใส่คำมวนทบทวนให้ใจไฟฝัน สวรรค์เขตติสารละวัน ตำนานเมืองไดโนเสาร์ จำปาเป็นข่าวสาวลาวพี่น้อง คิดฮอดเซกองนวลน้องมีเคยลืมเจ้า อาตะปือยัง เห็นแล้วใจหายโศกเศร้าวอนพระองค์แสนเมืองเก่าให้คู่เมืองลาว
ว้าวว่าต้น ของเพิ่นเออ
ไปกา ลาดา
เอาคือว่าไรแหละ ฮะ
อาเกี่ยวเด้อเกี่ยวเอาโศกกับไส้ผู้ใดเกี่ยวกับคำกับพูดไปทางนาให้ถึกเลขสี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านเด้อ
อ๋อ
ลาที่เซอร์สันเวียงจันทน์นครหลวง
จับไอ้น้องเลย ได้บ่
ใจลายล้านดวงขอน้อมนมัสการ
ไปเวียกก่อน
ไว้คำใจคำมวนทบทวนให้ใจใฝ่ฝัน สวรรค์เขตติสาละวัน ตำนานเมืองไดโนเสาร์ จำปาเป็นข่าวสาวลาวพี่น้อง คิดฮอดเซกองนวลน้องมีเคยลืมเจ้า อาจจะปือยัง
ม่วนน้ำกันเด้อพี่น้องม่วนน้ำกันเด้อ
เห็นแล้วใจหายโศกเศร้าวอนพระองค์แสนเมืองเขาให้กู้เมืองลาว ไว้ตา ลานา ขอขอบอกขอบใจมาไล่น้ำใจ จากเอ่อพ่อเฒ่าเพชรหลายๆเด้อขอให้คำให้คูณให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ ขอขอบใจน้องกันละกันเด้อ ให้ทิปแบ่งกันคนครึ่ง